ตุ๊กมั่นใจธีรพรคลินิกค่ะ ก็คือหน้าดิฉัน
อันนี้น้องก็บอกเออ
แต่ย้อนวัยไป10 ปี โอเคไหมล่ะ
ฝั่งนี้ไม่มีรอย ฝั่งนี้ไม่มีรอย เหมือนกับคุณหมอไปซ่อนไว้อยู่ในไรผม ไม่เจอกันนานแล้วหน้าแบบโอ้โห เปลี่ยนลุคไปเลย
เหมือนเสื้อพี่ยับ พี่ก็รีด
อ่า
ให้มันตึง ตาเริ่มตก ช่างเริ่มด่า
เออ
ว่าตาตกอะ
อืม
วันหนึ่งถ่ายละครกลับมาบ้าน
อืม
ดูหน้าตัวเองแล้วเล่นกับ iPad ด้วยนะ ใหญ่ใช่ไหมแล้วขยาย เฮ้ย นี่กูหรือหมาบูลด็อกอะ
ไม่แล้ว
ทำไมกูย่นขนาดนั้นทำไม
อืม
กลีบขึ้นอะไรขึ้น เพราะฉะนั้นจะต้องดึงมัน
อ๋อ
ไม่รู้อะไรบันดาลใจ ดลใจเข้าสิง ได้ค่ะ อีก2 วันทำเลยค่ะ แล้วคนต้องถามนะ
โอ้เจ็บไหม
เจ็บปะเจ็บปะบอก ไม่เห็นเจ็บอะไรเลยนี่
หน้าไม่เจ็บเลยเหรอพี่
ไม่ออกมาก็ยังดื่มกับหมอเลยนะ
ไม่เอาเดี๋ยวนี้คือหนูไม่เห็นรอยขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
ดูสิ
ค่ะขออนุญาตนะอันนี้ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีจะปอยหวานเพื่อจะปิดบังอะไรเนาะ
ไม่ปิด อันนี้ก็มี
เออ
ทำไมฉันไม่เจ็บหน้าจนบัดนี้
ขอโทษนะคะหันฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ไม่มีรอยฝั่งนี้ไม่มีรอยเหมือนกับคุณหมอไปซ่อนไว้อยู่ในไรผม
เอางี้นะคะเวลาเพื่อนถามบอกว่า จากหางตาใช่ไหมตัวเขาขึ้นมาตรงขมับนี้
อืม
ไม่งั้นตาจะขึ้นได้ยังไง จริงๆพี่อยากแค่ทำตา ตาจะขึ้นได้ไง แล้วเขาลงลากกรีดมาถึงติ่งหู เพราะฉะนั้นเหนียงหายไปด้วย
เดี๋ยวก่อน
เหนียงหายด้วยไงพอติ่งหูเขาตัดยกขึ้นมาเหนียงหาย
คือ
ก็คือเป็นหน้าแกเหมือนเดิม แต่มันจะย้อนวัยไปสัก5 ปี 10 ปี
จริง
ก็คือหน้าดิฉัน
อันนี้น้องก็บอกเออ
แต่ย้อนวัยไป10 ปี โอเคไหมล่ะ จะทำอะไรเนี่ยศึกษาก่อน แล้วเราเองต้องมั่นใจ ตุ๊กมั่นใจธีรพรคลินิกค่ะ